อ่าเดี๋ยวเราจะพร้อมที่จะเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆอ่าคนไหนหายไปมาอยู่ที่หน้าจอให้ครูเห็นหน่อยเร็ว อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วยกมืออีกหนึ่งรอบค่ะให้ครูเห็นหน่อยเร็ว อ่าหน่วยแรกนะคะเด็กๆจ๋าครั้งแรกวันนี้นะคะที่เรามาเจอกันนะคะสัปดาห์แรกนะคะเราจะเรียนกันเรื่องแรกรับประทับใจนะคะ คุณครูก็ขอแนะนำตัวเองอีกหนึ่งรอบนะคะคุณครูชื่อคุณครูอิ๋วนะคะเด็กๆบางคนนะคะที่มาจากน้องเตรียมนะคะอาจจะรู้จักคุณครูแล้วนะคะ ไหนใครเคยเห็นหน้าคุณครูแล้วยกมือหน่อยค่ะ ไหนใครเคยเห็นคุณครูแล้วยกมือหน่อยค่ะโอ้โหหลายคนเลย อ่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนนะคะเดี๋ยวเราต้องมาออกกำลังกายกันหน่อยอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะคุณครูรบกวนให้เด็กๆลุกขึ้นยืนหน่อยค่ะ อ่าเด็กๆลุกขึ้นยืนหน่อยเร็ว อ่ายืนยืนตัวตรงๆกันเลยค่ะอึ๊บ อึ๊บโอ้โหหยุดนานนะคะบางคนลุกไม่ขึ้นนะคะอึ๊บ โอ้โห อ่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันหน่อย เด็กๆเต้นตาม ท่าทางตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เพลงอะไรเอ่ย โอ้โยกเลยค่ะเด็กๆค่ะโยกเลยจ้า
จากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
เต้นเลยค่ะเร็วทำท่าทางกันเร็ว
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาอยู่อีก ที่เดิม ตัวทาแป้งโลมาตอนเช้า ดู ยิ้มฉัน แย่แย่แย่ แต่งตัวทาแป้งโลมาส่งยิ้มให้คุณดู ยิ้มมายิ้มใจ
ค่ะเต้นโยกหน่อยค่ะโอ้ยบางคนยังไม่โยกให้ครูเห็นเลยโยกหน่อยเร็ว ตื่นนอนกันหรือยังเอ่ยพยากรณ์ พยากรณ์แล้ว เข้ามาในยามเช้า
ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป
ลอยข้ามนะคะ
ในยามเย็น นี้เราก็จะเห็นเขา ที่ ที่เดิม ฉัน
แก้มแดงแดงแต่งตัวตาแป้งโบมา ลอยมา
ดู
ตาอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง
แต่งตัวตาบ้านดูมายิ้มให้คุณดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
โอ้ยเก่งมากเลยไหนปรบมือตัวเองหน่อยค่ะอุ้ยเด็กๆเก่งมากเลย อ่าโอ้โห บางคนอารมณ์ยังอยู่ยังกระโดดเต้นอยู่เลยอ่ะงั้นเด็กๆนั่งลงค่ะ อ่าคุณครูให้เด็กๆนั่งลงได้เนาะอ่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะเรามานั่งสมาธิกันก่อนอ่ะนั่งลงเลยค่ะเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋าเด็กๆนั่งลงนะคะ อ่านั่งลงกันหรือยัง อ่านั่งลงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสมาธิกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วระหว่างสมาธิเนี่ยคุณครูนะคะจะให้เด็กๆฟังว่า ในเพลงที่ครูเปิดให้เด็กๆนั่งสมาธิเนี่ยมีเสียงอะไรบ้างฉะนั้นเด็กๆจะต้องมีสมาธิอย่างดีเลยในการฟังนะคะ อ่าหลับตา อ่า ไม่กล้ากดรับแล้วกดรับแล้วเดี๋ยวมันนั่นออกไปเหมือนหน้าจอเมื่อกี้มันกดรับได้ไหม ที่ฝนกดรับแล้วมันออกจากหน้าจอ ก็ต้องกดอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าใครนี่ก็ไปดูย้อนหลังเนาะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
อ่าหลับตาสมาธินะคะเราจะได้มีสมาธิในการเรียนเนาะ
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำตา อันบาง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำตา อันบาง
ไม่กล้ากดรับกลัวกดแล้วหายไปเหมือนเมื่อกี้
สอง ทำไมไม่เด็กเข้าอ่ะทำไมเด็กเข้า จังหวะที่สอนอยู่ทำยังไง ทำยังไงพอพี่กดแล้วหน้าจอนี่มันหายอ่ะ ตอนที่เราทำ
นี่เป็นหน้าต่างใช่ไหม อ่าเป็นหน้าต่าง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
อ่าเราหลับตาสมาธินะคะ
ภูผาใหญ่กว้าง แต่สายน้ำชัดเจน ดังน้ำ
ใช่ยังไม่อยู่
ลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจออก ไม่ลอย ภูผาใหญ่กว้างแต่สายน้ำชัดเจน ดังน้ำ ให้บางเบา
อ่าเด็กๆค่อยๆลืมตาได้ค่ะโอ้ยเด็กบางคนยังไม่ยอมหลับตาเลยนะคะอ่ะสัปดาห์แรกนะคะที่เราจะเจอกันนะคะคุณครูก็จะสอนเด็กๆเรื่องการแต่งกายเด็กๆซื้อชุดนักเรียนกันหรือยังเอ่ยไหนใครซื้อแล้วยกมือหน่อย ซื้อชุดนักเรียนกันหรือยังคะโอ้ยซื้อแล้วซื้อเหมือนคุณครูหรือเปล่าไหนมาดูสิคะว่า ชุดที่เด็กๆซื้อไปเนี่ยเหมือนของคุณครูหรือเปล่านะคะ อ่ามาดูเลยว่าเด็กๆอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ยเด็กๆอยู่โรงเรียนดาราสมุทรใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าการแต่งกายที่ถูกระเบียบของโรงเรียนดาราสมุทรนั้นนะคะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า มาดูอันดับแรกเลย การแต่งกายของอนุบาลหนึ่งเราอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะฉะนั้น อันดับแรกรองเท้าของเด็กๆถ้าเป็นชุดนักเรียนรองเท้าจะต้องเป็นสีอะไรเอ่ยเด็กๆ สีอะไรคะ อ่าถ้าเวลาผู้ปกครองให้น้องตอบสามารถเปิดไมค์แล้วก็ให้น้องตอบได้นะคะ รองเท้าสีอะไรเอ่ยไหนมีใครตอบ
นี่อะไร
คะ
ค่ะ
อ๋อสีดำเก่งมากเลยค่ะอ่ารองเท้าต้องเป็นสีดำทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ส่วนถุงเท้า
สีดำ
อ่าถุงเท้าสีอะไรคะเด็กๆ
น้ำดีค่ะ
อ่าถุงเท้าสีอะไรคะ
ถุงเท้าสีอะไรคะ
อ่าถุงเท้า สีขาวนอกสีอื่นได้ไหมคะ
สีดำ
รองเท้าสีขาวถุงเท้าสีขาวเราใส่สีอื่นได้ไหมคะ
ใส่สีอื่นไม่ได้
เราเราใส่อื่นได้ไหมคะถุงเท้าเราใส่สีแดงได้ไหมคะ
ไม่
ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อ่าถุงเท้าเราใส่สีอื่นไม่ได้นอกจากสีขาวนะคะ แต
น้อง
่ แต่นะคะแต่ว่าพื้นรองเท้าพื้นถุงเท้านะคะเราอนุญาตให้ มีการลื่นได้นะคะที่เป็นพื้นสี ที่เป็นพื้นสี ค่ะ มีการลื่นนะคะสำหรับเด็กๆนะคะเราอนุญาตได้นะคะ
อะไร
ต่อไป เอียมเอียมเด็กๆอนุบาลหนึ่งใส่สีอะไรคะ
สีเหลือง
อ่าเก่งมากเลยค่ะอุ้ยเอียมสีเหลือง อนุบาลหนึ่งเราใส่เอียมสีเหลืองกันนะคะใส่สีอื่นได้ไหม
ได้
อ๋อไม่ได้บางคนมาจากน้องเตรียมยังอยากใส่สีฟ้าอยู่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะเราต้องกลับมาใส่สีเหลืองแล้วนะคะ เพราะเราเป็นที่อานอะไรเอ่ย อนุบาลนะคะ เพราะเราเป็นที่อนุบาลหนึ่งแล้วนะคะ
อยู่นี่ไง
ต่อไปนักเรียนผู้หญิงโอ้โหคุณครูเห็นหลายคนผมยาวเลย อ่านักเรียนหญิงผมยาวเวลาถ้านักเรียนหญิงผมยาวต้องมัดโบให้เรียบร้อยนะคะมัดผมมัดโบให้เรียบร้อย นะคะ โบนะคะก็อยากให้เป็นโบของโรงเรียนที่ถูกต้องนะคะตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะน้องอนุบาลหนึ่งนะคะเอ่อเราให้เป็น โบสีขาวนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ห้องสหกรณ์นะคะทรงผมเด็กยาวทรงผมนะคะของเด็กผู้หญิงนะคะถ้ายาวนะคะ รบกวนผู้ปกครองนะคะมัดผมนะคะถักเปียให้เรียบร้อยแล้วก็รบกวนดูแลความสะอาดของเส้นผมของน้องเป็นประจำนะคะ เด็กผู้ชายก็เช่นกันนะคะเราไม่อนุญาตให้เด็กผู้ชายไว้ผมยาวเนาะเด็กผู้ชายต้องตัดสั้นนะคะจะทรงนักเรียนหรือว่ารองทรงก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลความสะอาดของร่างกายเช่นกันค่ะคงไม่มีตัวสัตว์ประหลาด อยู่ในเส้นผมเนาะไหนใครมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่ผมบ้างมีไหมคะ ไหนใครมีเหายกมือ อุ้ยมีคนยกด้วยไม่เอานะคะเราไม่มีเนาะเดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ต่อไปกางเกงหรือกระโปรงนะคะเราก็อยากให้ซื้อเป็นของโรงเรียนนะคะสีจะได้เหมือนกันนะคะจะได้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะ เสื้อ เสื้อนักเรียนนะคะก็เป็นสีขาวนะคะมีปักตาโรงเรียนเรียบร้อยนะคะอันนี้เราก็สามารถผู้ปกครองนะคะสามารถมาซื้อได้ที่โรงเรียนนะคะอันนี้เป็นการแต่งกายของชุดนักเรียนไหนใครซื้อแล้วยกมือขึ้น ซื้อยังได้ข่าวว่าบางคนยังไม่ซื้อเลยกลัวลูกตัวขยายนะคะหยุดหยุดไปนานใช่ไหมเอ่ย
ลูก
ใช่ไหมคะเออบางคนบอกโอ้โหหยุดนานลูกอ้วนขึ้นจะใส่ชุดได้ไหมเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นชุดนักเรียนนะคะต่อไป ชุดพละของเรานะคะอันนี้คือชุดพละ นะคะเสื้อเสื้อจะเป็นสีขาวเสื้อเราก็สามารถซื้อได้ที่โรงเรียนนะคะจะได้ถูกต้องตามกฎของโรงเรียนนะคะกางเกงพละก็สีกรมอันนี้ก็ซื้อที่โรงเรียนนะคะจะได้ถูกต้อง รองเท้าพละวันไหนที่เราเรียนพละนะคะรองเท้านะคะเราจะเป็นสี ขาวนะคะวันไหนเรียนพละเราก็ต้องใส่รองเท้าสีขาวจะใส่รองเท้าสีดำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ค่ะถูกต้องวันไหนที่เราเรียนพละก็ต้องใส่รองเท้าพละสีขาววันไหนเราใส่ชุดนักเรียนก็ต้องใส่รองเท้านักเรียนสี
สีดำ
สี สีดำโอ้โหเก่งมากเลยตอบคุณครูด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นชุดพละของเราที่ถูกต้องแล้วทุกๆวันของเรานะคะก็ต้องใส่เอี้ยมมาด้วย อ่าต้องใส่เอี้ยมทุกวันเลยจะใส่ชุดอะไรชุดพละชุดนักเรียนก็ต้องใส่เอี้ยมด้วยนะคะ อ่าต่อไปอันนี้ชุดลูกเสือนะคะอนุบาลหนึ่งของเรามีชุดลูกเสือจิ๋วอ่าเขาเรียกว่าลูกเสือจิ๋วนะคะน้องๆจะได้เรียน
นี่
ลูกเสือตั้งแต่อนุบาลเลย
ลูกเสือจิ๋ว
อยากใส่ไหมคะชุดนี้อยากใส่ไหมคะ
อยากใส่ค่ะ
อยากใส่
อยากใส่ไหมคะโอ้อยากใส่นะคะอ่ะอันดับแรกเลยหมวกหมวกของผู้ชายนะคะสามารถหาซื้อได้นะคะเป็นหมวกขีบเหลืองนะคะหมวกลูกเสือสำรองขีบเหลืองนั่นเองนะคะของผู้ชายนะคะ ของผู้หญิงนะคะก็หมวกลูกเสือสำรองเหมือนกันขีบสี แดงนะคะ ผ้าผูกคอ ผ้าผูกคอนะคะผ้าผูกคอสีชมพูนะคะผ้าผูกคอของเราจะไม่มีขายข้างนอกนะคะฉะนั้นผู้ปกครองสามารถซื้อได้ที่ห้องสหกรณ์ของเรานั่นเองนะคะผ้าผูกคอสีชมพู เวลาเราใส่ชุดลูกเสือเราก็จะใส่คู่กับชุดนักเรียนนะคะมีหมวกมีผ้าผูกคอ
นี่ นักเรียน
แล้วที่สำคัญคือเราต้องใส่อะไรอีกอย่างหนึ่ง
แต่ถ้า
ที่ต้องใส่ทุกวันเลยใส่อะไรคะ ใส่เอี๊ยม
เรียนด้วย
อ่าเราต้องใส่เอี๊ยมด้วย อ่าใส่เอี๊ยมเอี๊ยมต้องใส่ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
อ่าเก่งมากเอี๊ยมใส่ทุกวันเลยเพราะอะไรเสื้อผ้าเราจะได้ไม่เปิดเลอะเทอะนะคะ
จี
เราจะได้ไม่เปิดเลอะเทอะนะคะ
จีจีจี จีจีจี
นั่งเลย
อ่า
มอง
อันนี้คือชุดลูกเสือของเราคนไหนยังไม่ซื้อก็มาติดต่อซื้อได้ที่ห้องสหกรณ์ของเรานะคะ อ่า
เรียนวันไหน
ไหน คนไหนมีครบทุกอย่างแล้วคนไหนมีครบทุกอย่างแล้วไหนยกให้ครูดูหน่อยสิ
ยกมือค่ะยกมือ
โอ้โหบางคนมีครบทุกอย่างแล้วบอกบอกว่าพร้อมที่จะเรียนมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปของเราสิคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร อ่ากิจกรรมต่อไปของคุณครูนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณครูลืมเลยอ่าแมส
แมส
แมสเพราะอะไรเราต้องใส่คะช่วงนี้โรคอะไรกำลังระบาดคะเด็กๆ
ตกแล้วค่ะ
ไป
โอ้ยเก่งมากโอ้โรคโควิดนั่นเองนะคะเราต้องใส่แมสตลอดเวลานะคะ
ไม่ใส่เป็น เดลต้า
อันนี้ก็ขอเน้นย้ำนะคะว่า
โควิด
เวลา เวลาเด็กๆมาโรงเรียนหรือ เวลาเด็กๆไปข้างนอกเด็กๆต้องใส่อะไรด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแม่
ใส่อะไร อ่าใส่แมสเพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเราใช่ไหมคะ
อุ้ย อุ้ย
ใช่ไหมคะ ไหนใครอยากให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเรามีไหมคะ
แม่ แม่
อ่าเราต้องใส่ด้วยนะ
ว่าอะไร
แม่
คะจะทำให้ป้องกันเชื้อโรคนะคะเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ค่ะ เราต้องใส่แมสเนาะเด็กๆคุณครูขออนุญาตปิดเสียงเนาะคุณครูจะได้อ่าผู้เด็กๆจะได้ฟังคุณครูชัดเนาะแมสนะคะ คุณครูนะคะก็อยากให้เด็กๆใส่มาทุกคนจะเป็นแมสผ้าหรือแมสที่อย่างคุณครูใส่เนี่ยก็คือวันหนึ่งเนี่ยใส่ได้แค่ครั้งเดียวแมสนี้จะไม่สามารถเอากลับมาใช้อีกได้นะคะเพราะว่าพอเรามาใส่เนี่ยเริ่มมีเชื้อโรคแล้วนะคะฉะนั้นคุณครูก็ห่วงสุขภาพของเด็กๆทุกๆคนฉะนั้นช่วงนี้เวลาไปไหนนะคะเด็กๆก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะกันเชื้อโรคโรคโควิดเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะอ่าต่อไปกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือ ให้เด็กๆระบายสีนะคะระบายสี ใบงานนะคะคุณพ่อคุณแม่คะใบงานนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ไปในไลน์กลุ่มของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถไปดึงดาวน์โหลดมาแล้วก็ปริ้นนะคะแล้วก็ให้น้องระบายสีได้เลยแต่ แต่นะคะแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะไม่สะดวกจริงๆที่บ้านไม่มีเครื่องปริ้นไม่สามารถปริ้นได้นะคะก็ อนุญาตให้วาดเป็นรูปภาพใส่กระดาษก็ได้นะคะแล้วก็ให้น้องระบายสี นะคะ แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะคะระหว่างน้องระบายสีหรือทำกิจกรรมนี้อยู่นะคะให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปขณะน้องทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ส่งแชร์เข้ามากันในกลุ่มนะคะจะได้เป็นการเช็คชื่อด้วยว่าเด็กคนไหนเข้ามาฟังคุณครูเด็กคนไหนทำกิจกรรมไปกับคุณครูนะคะ อ่าอีกหนึ่งงานนะคะนั่นก็คือ อีกหนึ่งใบก็คือให้เด็กๆเนี่ย โยงเส้นจับคู่นะคะภาพกับเงา
อืม
นะคะอ่าใบงานนี้นะคะเด็กๆก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไปสามารถดึงดาวน์โหลดได้จากในไลน์ที่ครูส่งไปให้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าไม่สะดวก ก็เหมือนกันค่ะวาดรูปนะคะแล้วก็ให้น้องทำ นะคะแล้วก็ ถ่ายภาพถ่ายรูปนะคะขณะน้องทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะเป็นการแชร์กันเนาะว่าเด็กๆทำกันสวยขนาดไหน อ่าไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆทำงานส่งคุณครูหรือเปล่านะคะ อ่าเด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ยไหนทำได้ยกมือหน่อยค่ะ
ได้ไหม
ได้ไหมคนไหนทำได้ยกมือหน่อยเร็วโบกมือโบกมือคุณครูเห็นหน่อยเร็วทำได้ไหม อ่าทำได้เนาะง่ายมากเลยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียนกันเสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่หางานแล้วก็มาให้เด็กๆทำเลยนะคะ อ่า งั้นสัปดาห์นี้นะคะเราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะเด็กๆอ่า อันนี้นะคะเดี๋ยวครูโยงให้ดูก่อนอ่าเป็นการจับคู่อย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะคะที่ เสียสละเวลาพาเด็กๆมาเข้าเรียนกับคุณครูในครั้งนี้นะคะแล้วหวังว่าวันจันทร์หน้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูกันว่าวันจันทร์จะเจอคุณครูอิ๋วหรือว่าจะเจอคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ อ่าเด็กๆจ๋าเดี๋ยว พักไปดื่มน้ำเนาะไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะแล้วเด็กๆจะมาเจอกันอีกหนึ่งวิชาอีกสองวิชานะคะจะเป็นวิชา ภาษาจีนนะคะกับคอมพิวเตอร์นะคะอ่าตอนนี้ให้เด็กๆไปพัก ดื่มน้ำก่อนหลังจากที่เราเรียนกันมาพักหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
ห้า